แชมป์เสียงได้นะไป
มี moment สื่อก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
อ่ะ เอออ่ะ
พี่จะทำข่าวหนูบางทีหนูก็จะเล่นพี่เหมือนกันค่ะ
โอ้ยเดินก่อนเด้อ เอามาไปแล้วนะแชมป์
ค่ะ
อ่ะเรารู้สึกไงบ้างครับที่เรามันแบบว่าตอนนี้เป็นเทพีแห่งกีกี้ไปแล้ว
หนูเป็นอะไรนะ
เทพีก็คือใครพูดถึงกีกี้คิดถึงเรา
เอาจริงหนู proud มาก
เออ
เป็นหนึ่งในสิ่งที่ proud ที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบเก่งไปซะทุกเรื่อง
อืม
ไม่ได้ทำได้ซะทุกเรื่อง
อืม
แต่เป็นเรื่องที่สนใจอะแล้วเรื่องที่สนใจกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเรื่องกีกี้ไม่มายเลยเอาจริง
เออ
ๆ ชอบมาก proud จริง ๆ ที่ได้แบบเป็นไอคอนเรื่องกีกี้เพราะว่าเราอะความตั้งใจของเรามันดีไง
อืม
เอาจริง ๆ หนูดูเป็นคนแบบแรงๆ แต่ว่าความตั้งใจคือดี คือรู้สึกว่าถ้าเกิดสังคมเราสาวๆ มีความเข้าใจเรื่องกีกี้มากขึ้น การดูแลการรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นเหมือนกันค่ะ
ด้วยความที่เราแบบว่าอ่ะเป็นคนตรงๆแรงๆหรือเวลาพูดอะไรออกไปเงี้ยมันมีคอมเมนต์ที่แบบว่าแรงๆกับเราบ้างไหมแบบเฮ้ยไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
พี่เห็นหนูร้องไห้หรือเปล่าคะ
เออ
ไม่เอาจริงๆนะถามว่ามันมีไหมมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยซึ่งพอคนมันจะดังนะคะมันจะป๊อปอย่างเงี้ยมันจะให้ทุกคนมารักมาชอบแบบ
เออ
100% มันก็ไม่ได้คือหนูอะเตรียมใจไว้ตั้งนานแล้วตอนแรกอะคิดว่าจะโดนแบนกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าแบบสังคมเปิดมากขึ้นแล้ว แล้วก็คนที่มาดูเราเขาก็แบบว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้าง open community คือบางคนที่เขาไม่ชอบคอนเทนต์เราเขาก็ข้ามผ่านได้แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ทำแบบนั้น
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องชอบก็ได้ไม่ชอบข้ามผ่านเฉยๆได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ไม่มีแบบว่าพวกแบบว่าโรคจิตหรือใดๆอะไรมาบ้างไหม
คนชอบคิดว่าหนูอะได้ DM แปลกๆนะพี่บอกเลยเขากลัวหนู
เออ เอาจริง
จริง ๆ มันเหมือนกับแบบเขาแบบ คือถ้าเกิดเขาพร้อมพูดเรื่องนี้หนูพร้อมนั่งคุยเลยอะ
จริงเหรอ
มาเลยแบบเออจริงฉันอยากจะทำคือบางคนเข้ามาอยากจะคุกคามเรา ให้เรารู้สึกแบบว่าฉันเนี่ยเป็นเสือแล้วเธอเป็นเหยื่อ
เออเออเออ
แต่หนูอะ มาพูดกันเลยมานั่งคุยกันเลยมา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 อย่างเงี้ยน้อยมากเอาจริงๆ DM แปลกๆกันน้อยมาก
ไม่มี เออเออเออ
แต่ว่า DM รูปแบบว่าส่งรูปจู่มานี่คือปกติค่ะ
ปกติ
หนูว่าหลายๆคนก็เจอมี
ตอบไหมตอบ
ไม่ตอบตอบทำไม คือหมายถึงว่าถ้าเกิด you มี follower เกินพันใช่ว่าเคยได้สักครั้งในชีวิตแหละ มันโคตรแบบเป็นอะไรที่ normal ที่สุดเลยอะซึ่งมันแปลกนะแต่ว่า
เออ อืมอืม
อันนี้คือถือว่าเป็นวิธีจัดการของเรา
ก็ว่าอะไรให้ทำอะไรวะ
แบบว่าวิธีจัดการที่แบบว่าเวลาถ้าเกิดใครส่งรูปมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เปิดดูแต่ไม่ได้อ่านแต่ว่าไม่ตอบ
ก็คือ เออเปิดดูแต่ไม่ตอบ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวคุยยาวเลยถ้างั้น <laughs> ก็ดูไม่แต่หนูไม่ได้ดูแล้วหนูรู้สึกช็อกหรืออะไรนะ คือมันเห็นแล้วมันก็แบบโอเค โอเค
เออ
แค่เนี้ยค่ะ
แล้วเราไม่มีคอมเมนต์ตอบกลับไปบ้างเหรอคะว่าอุ๊ยเราต้องแบบอะไรยังไงนะแบบหน้าตาแปลกไปหรือเปล่า
เวลาหนูเป็นเงินเป็นทอง
อ๋อ
พูดไปกันแหละก็ว่างดูทีวีที่บ้านนะแต่หมายถึงว่าไม่แต่คนเขาส่งมาอย่างเงี้ยเขาตั้งใจไงบางทีเขาบางคนเขาส่งมาเขาอยากให้เรา react เขาอยากจะบางคนด่าหนูเหมือนกันอ่ะเขาด่าที่แบบอุ้ยวันนี้อะฉันตื่นมาฉันจะด่าติช่านะถ้าเกิดติช่าเสียใจหรือโกรธอย่างเงี้ยฉันชนะอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าไม่ให้
เออ
ไม่ตอบบางทีเป็นอย่างนั้นนะคะใช่ค่ะ
เออแต่ว่า
กับคอมเมนต์แรงๆที่เราเคยเจอมาอย่างเงี้ยเราเคยคิดที่จะจัดการหรือว่าจะแบบอะไรอย่างงี้มั้ย
ให้เขาจัดการตัวเองค่ะมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนูอะค่ะ A problem is a problem when you see it as a problem, so it's not my problem.
เออแต่ว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันก็ถึงขนาดที่แบบว่าเราทำผลิตภัณฑ์ออกมาเลยเหรอที่เกี่ยวกับ
เออ
อะไรคะ
ว่ากิกกี้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกิกกี้ออกมาเลยเหรอหรือไงเนี่ย เอ้ย โอ้โห เอาไปไหน
ถ้วยอนามัย Flow Day ค่ะหนูบอกแล้วพื้นที่สื่ออย่ามาสับหนูนะหนูใช้ให้เป็นประโยชน์เลยค่ะนี่นะคะคือผลิตภัณฑ์
อุ้ย เออ
Flow Days
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เป็นถ้วยอนามัยเป็นถ้วยที่พับอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปในรูกิกี้ของเธอปุ๊บใช้แทนผ้าอนามัยแบบแผ่น
โอ้ย
กักเก็บประจำเดือน อันนี้ไม่ตีกับลูกค้านะเพราะลูกค้าไม่มี product นี้
อ๋อหมายความว่ามันใหม่สำหรับเมืองไทยไหมไม่เคยมีไหมมีหรือว่ามีมาก่อนแล้วไม่เคย
ถ้วยอนามัย Flow Day ค่ะแฟนหนูเอง มันมีแต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่พูดถึงด้วยความที่เรื่องของกีกี้เป็นเรื่องใหม่มาก
อ๋อ เออ
แบบว่าผู้หญิงเราอย่างที่บอก แบบยืมผ้าอนามัยกันยังอายอยู่เลยแล้วจริงๆนะพอหนูขายถ้วยหนูไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาใช้เปลี่ยนมาใช้ถ้วยคือถ้าเกิดอยู่อยากใช้ผ้าอนามัยใช้ได้แต่อยากให้รู้ว่าเป็นอีกตัวเรื่องนึงก็แล้วกันสาวๆที่แบบว่าคุณอยากจะลองใส่เข้าไปไหมคะแล้วก็เดินสบายมากว่ายน้ำได้ใส่12ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ่า
ถอดออกทีแล้วก็ล้างใส่เข้าไปใหม่คือมันประหยัดมากเลยค่ะ
ฮะ ร้านเนี่ยเหรอ
ใช่ล้างใส่ใหม่ได้เลยประหยัดมาก
แล้วแล้วมันจะมีฉลับออกไหม
อะไรนะ
ฉลับออกไหมเลือดมันจะ
เห็นไหมไม่รู้เรื่องกิกกี้ต้องมากิกกี้บอยนะ
ไม่รู้
ต้องไปดูกิกกี้ Academy เห็นไหมมันมีหลายอย่างที่คนถามหนูว่าฉี่จะฉี่ได้ไหมทุกวันนี้พี่รู้ไหมคนยังไม่รู้เลยว่ารูฉี่กับรูประจำเดือนคนละรูอาถามคนดูรู้ไหม
เออ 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 ไม่รู้
บางคนจะถามว่ามีกี่รูมาตอบกันเลย16รูบางทีเขานึกว่ารูขุมขนไม่นับนะคะไม่จริงๆคือคนยังมีความเข้าใจผิดเรื่องกีเยอะมากหนูก็เลยรู้สึกว่าตอนหนูไลฟ์อะหนูพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วหนูพูดรีวนตัวเองทุกๆ1
เออ
นาทีอะเพราะคนเข้ามาใหม่เรื่อยๆคือหนูว่ารู้สึกว่า
เออ
enjoy มากพอเราแบบไลฟ์เรารู้สึกว่าเราให้ความรู้ไปด้วยคือมันไม่ใช่แบบทุกคน
อืม
conversion rate แบบทุกคนจะมาซื้อไม่จำเป็นแต่ว่าแค่มาฟังแล้วได้ความรู้ไปอย่างเงี้ยดีมากเพราะหลายคนก็มีคำถามว่าใส่ไปแล้วจะเป็นนู่นเป็นนี่ไหมจะฟินทั้งวันไหมมีหลายอย่างที่หนูต้องมานั่งอธิบาย
อ่า
ไม่ฟินทั้งวันนะคะต่อไว้เพราะว่าพอเข้าไปปุ๊บมันกลางมันอยู่นิ่งมันไม่ได้แบบไปกระตุ้นนะคะ
เออมันรู้สึก เออ
เห็นไหมอันนี้อย่างเงี้ยมาฟังได้นะคะไปที่ Flow Day ได้เลย
เออ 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 อะไรอย่างเงี้ยจุดมุ่งหมายที่เรา
อาศัยไปใหม่ก่อน
เอ้ยเก่งซะด้วยอาจุดมุ่งหมายของที่เราแบบเป็นอย่างเงี้ยเราต้องการสื่อสารอะไรจากสังคมให้เขารับรู้อะไรกับเรื่องนี้
จริงๆนะคะหนูใช้ชีวิตมาหลายปีนะคะก็
อืม
ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่กับคนอื่นนะคะคือแบบเน้นตัวเองอะแต่ว่า
เออ
เหมือนกับ พอคิดว่าอยากทำ YouTube อะหนูกำลังคิดอยู่ว่าตอนช่วงแรกอะพอมันทำ YouTube อะมันต้องทำอะไร ที่แบบดาราส่วนมากเขาก็ทำแบบเป็นการโชว์ไลฟ์สไตล์แล้วตอนนั้นอะห้องหนูที่อยู่ในคอนโดหนูมี 26 square meter อะพี่รู้ไหมว่ามันเล็กมากหนูสามารถทำแบบ room tour ค่ะอย่างเงี้ยแล้วจบเลยหนูรู้สึกว่าหนูจะเอาไลฟ์สไตล์อะไรไปโชว์เขาอะ
อ่ะ อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถตื่นมาแล้วทำคอนเทนต์อะไรที่ทำแบบมี passion ทำได้ทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เซ็กนี่แหละเรื่องเพศเรื่องอะไรนี่แหละพอทำอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันได้การตอบรับที่ดีคน
เออ
open มากขึ้นได้ conversation นี้มากขึ้นก็กลายเป็น passion แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์มากเพราะทุกวันนี้พี่มีคน DM มาหาหนูเรื่องแบบหลายเรื่องมากไม่ว่าจะว่าพี่คะกิกกี้หนูมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้เจอเรื่องคุกคามอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าพี่ทำให้หนูมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่เขารู้วิธีการจัดการกับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือประสบการณ์ต่างๆรู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้มีประโยชน์กับทุกคนนะแต่แค่แบบกลุ่มนึงอ่ะเรามีประโยชน์รู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งอ่ะ
เออ
มันมากกว่าตัวเองแล้วอ่ะก็เลยแบบดีใจมากค่ะแล้วใครบอกว่าติช่าแบบคิดถึง you คิดถึงกิกกี้ได้เลย I โคตรภูมิใจอะบอกเลย
อ่าโอเคอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแฟนมั่งแบบ
อ่ะค่ะ
ไปเปิดตัวไปหมุยเปิดตัวหล่อมาก ไป
ใช่ค่ะ
เจออีท่าไหนยังไง
อ่ารออีเวนต์หน้านะคะ เดี๋ยวเป็นดารานะดาราไหมโอเคบอกนิดนึงก็ได้
เออ
ไปเจอที่สวีเดน
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นชาวสวีเดนก็คือคุยกันรู้เรื่องเลยทีนี้ก็คือคุยได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา
มันเกิด
Swedish ด้วยค่ะ
เขามา จีบเราเลยสวยออร่าจับ
จะเหลือเหรอหนูจีบเขาสิ ไม่คือเราจีบกันหรือเราเจอกันเราก็ปิ๊งกันแต่ว่าหนูก็ไม่ต้องรอจีบเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จีบกันไปจีบกันมา
อุ้ย
ก็คนมันชอบกันตรงกันเคมีมันได้
คนก็ชมแบบหล่อมากคนนี้แบบเลิศ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนอ่ะก็แบบผู้หญิงแฟนเขาก็สวยอะเนาะ เออ
เออแล้วอย่างนี้มันมีอันนี้คือเขาอยู่ที่นู่นป่ะหรือว่าอยู่เมืองไทย
ออมคือเขาว่าก่อนหน้านี้เขาอยู่บาหลีแล้วทำแบบ remote work อะไรอย่างนี้ได้เขาก็เลยแบบว่า ตอนนี้นะคะมาเขาคงจะหลงรักหนูมากค่ะเขาก็มาเยี่ยมหนูบ่อยอะค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้อยู่ที่สวีเดน
อ่ามันมีปัญหาเรื่องแบบว่าระยะทางอะไรอย่างนี้ไหม
ก็แทบจะตัวติดกันเลยนะคะ
อุ้ย
หนูก็ไม่รู้จะแบบมีระยะทางอะไรอะค่ะ
อ๋อเขาข้างรักเรามาก
And me the same babe เผื่อเขามาดูไง
เอ อ
I love you too
เออ อันนี้มันกี่ อยู่ในกี่เดือนวะไม่
ห้ามถามเรื่องเวลานะคะ
อ๋อโอเคไม่ได้ถามเรื่องนี้อะแล้วล่าสุดเหมือนเราจะแบบอำลาเมืองไทย
ฮะ
เราจะไป
หนูจะอำลาเมืองไทยค่ะพี่ฟาดข่าวแรงๆนะ
โกอินเตอร์
หนูจะอำลาเมืองไทย1 เดือนค่ะ ไม่ต้องเห็นหนูไปในทีวีโชว์เลยนะคะ เพราะหนูไปอัดมาแล้ว
อุ้ย อ๋อคือไปไหน
แปลว่าหน้าหนูไม่หายจากทีวีเพราะไปอัดมาแล้ว
อ่า
ใช่ แต่ว่าหายไป1 เดือนเพราะว่ามัน
ไปไหนไปไหน
summer ที่ยุโรปไง เราอยากไปคือครอบครัวหนูอะคือหนูอะอยู่ที่สวีเดนใช่ไหมตอนอาศัย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาไทยที่จริงตอนแรกอะฉันมากับกระเป๋าใบเดียวนะ มีความฝันนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็แบบชนะไงก็เลยอยู่ต่อมันปังอะเนาะเออก็แต่ว่าทิ้งครอบครัวอยู่ที่สวีเดนก็เลยกลับไปเยี่ยมครอบครัวค่ะ
อ่า
ช่วง summer
ก็คือพาแฟนไปเปิดตัวพาแฟนไปหาครอบครัวไป
ฮะ แม่หนูเจอตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
หนูไม่รอช้าค่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่คือหลายคนอาจจะรอแบบว่าโอ๊ยฉันต้องรู้จักแฟนฉัน1 ปีเหรอเจ้าครอบครัวคือครอบครัวหนูแบบว่ามันเป็นสนิทกันไงเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเพื่อนอะคือใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้แบบต้องไปแอบกันแบบ1 ปีแล้วให้พร้อมที่สุดต้องมาเจอคือแบบ hi it's okay ค่ะ
เออ อืมอย่างรักครั้งนี้มัน happy ขนาดไหนติชารู้สึกว่าแบบอยู่กับคนนี้แล้ว ว้าวไหม
Well หนูเอาคำนี้มาเพราะว่าญาติหนูเคยพูดนะคะพอเขาเจอผู้ชายที่เขาชอบเขาบอกว่า he completes me outside and inside อ่าโอเคแปลด้วยแปลว่าเขาทำให้ฉันรู้สึกแบบสมบูรณ์แบบเขาทำให้ฉันรู้สึกสมบูรณ์แบบทั้งข้างนอกและข้างใน
แปลว่า เก่งมาก
ก็ไปคิดเอาเองนะคะ เขาทำให้ใจหนูฟ
อ๋อู โอเคได้เลยจ้าประมาณนี้
ค่ะ Love it.
<laughs>